เอียงวะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เอียงวะ
ทุกคนรู้จักหญ้าอันนี้ไหม
อย่าหาทำ
ใบเนี่ยค่ะ ใบเล็กๆเนี่ย
เอียงวะ
ทุกคนเคยเล่นไหมตอนเด็กๆ เวลาเราเอามือจิ้มเนี่ยเขาก็จะแบบหุบเข้าใช่ไหม ตอนเด็กๆอ่ะ เราชอบเล่น เนาะเด็กๆสมัยเราไม่มีอะไรให้เล่นแหละ เล่น ขายของบ้างเล่นกิ่งไม้ใบไม้ เอาใบไม้มาทำ ของเล่นทำเป็นอาหารอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เล่นตุ๊กตากระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เขาเรียก ถ้าแถวบ้านเราก็จะเรียกหญ้าระงับใช่ไหม เวลาเราเอามือจิ้มเขาจะหุบๆนะ เดี๋ยวเรามาลองจิ้มกัน นะคะ เอาต้นนี้นะ จิ้มเลย วัดเห็นไหมคะทุกคน เนี่ยธรรมชาติเขาสร้างมาจริงๆ เนี่ย <laughs> มันก็จะเพลินนะ เราก็เล่นกับเพื่อนแล้วก็เราก็พากันจิ้มต้นไม้เนี่ย ให้มันหุบ เนี่ย เดี๋ยวสักพักเขาก็จะ คายของเขาเอง เห็นไหมคะ เนี่ยดูดิ เห็นไหม ธรรมชาติสร้างมา ต้นนี้ ปึ๊บ นี่ ดูดิ เห็นไหม มันเหมือนกันแบบ ป้องกันตัวเนาะ เนี่ย หดเข้า หดเข้า <laughs> ตอนเด็กๆมันจะมีต้นใหญ่ๆนะ ใบใหญ่ๆนะ เราก็จะเล่นกับเพื่อน เนี่ย เห็นไหมคะ สนุกนะ แต่เราไม่มีอะไรเล่นเนาะ อันนี้ต้นนี้ ชึบ เนี่ย เห็นไหม แล้วก็มันจะมีต้นอะไรอีกอะที่ปอแปะใช่ไหม เรา เอาเม็ดมันไปแช่น้ำอะมันก็จะระเบิด เขาเรียกว่าต้นอะไรปอแปะ เนี่ยมันนี่หมดเลย เห็นไหมคะ นี่ เอ๊ะ สนุกนะคะ ชึก อ๋อ หุบ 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 แต่มันมีหนามนะต้นเนี้ย หนามเขาเนี่ยอย่าให้มันเข้าไปเลยนะ เจ็บ แล้วก็ เนี่ยมันมีหนามนะทุกคน แล้วหนามเขาจะอยู่กับ กิ่งกับอะไรเนี่ยโห อย่าได้โดนเชีย เนี่ย แล้วเราก็จะต้องกำจัดเขา เพราะว่าเขาจะขึ้น ง่ายมาก เขาจะขึ้นง่ายมาก นะ ก็คือวันนี้หาสาระไม่มีหรอกเนี่ยทุกคนอยากให้ดู เนี่ยดูดิ รากของเขา แล้วเขาก็จะมีหนามนะคะหนามนี่ อยู่กับกิ่งเขาเนี่ยรอบกิ่งเลยเนี่ยหนามเจ็บด้วยนะคะ ถ้าเขาตำเข้าไปในเนื้อเนี่ยโอ้โห อักเสบเป็นหนองได้เลยแหละเนี่ย เขาเรียกว่าหญ้าระงับ แล้วแพร่ง่ายมาก ไปแล้วค่ะ <laughs>